หากคุณกำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ท่ามกลางธรรมชาติแสนบริสุทธิ์ที่เต็มไปด้วยเสน่ห์แห่งวิถีชีวิตชาวไทยมอญและชาวไทยพื้นถิ่น ตลาดโอ๊ะป่อย อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี คือสถานที่ที่คุณไม่ควรพลาด ตลาดเช้าโอ๊ะป่อย เป็นตลาดที่เปิดเฉพาะวันเสาร์ถึงวันอาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ เปิดตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา ตั้งอยู่ริมธารน้ำใสไหลเย็น ให้คุณได้เดินเพลินๆ ท่ามกลางสายหมอกยามเช้า พร้อมรับฟังเสียงน้ำไหลคลอไปกับบรรยากาศแบบสโลว์ไลฟ์ โอ๊ะป่อย มาจากภาษากะเหรี่ยง แปลว่า พักผ่อน และที่นี่ก็ตอบโจทย์การพักผ่อนแบบเรียบง่ายได้เป็นอย่างดี หนึ่งในไฮไลท์ของตลาดโอ๊ะป่อย คือการตักบาตรพระล่องแพ ซึ่งเป็นภาพที่หาดูได้ยากในปัจจุบัน พระสงฆ์จะล่องแพมาตามลำธารเพื่อรับบิณฑบาตจากนักท่องเที่ยว เป็นภาพบรรยากาศที่งดงามและอบอุ่นใจ ตลาดโอ๊ะป่อย เป็นแหล่งรวมอาหารท้องถิ่นที่หาทานได้ยาก ไม่ว่าจะเป็นขนมจีนหม้อดิน ขนมจีนน้ำพริกน้ำยาแบบมอญ ข้าวแดกงา ซึ่งเป็นขนมพื้นบ้าน ผัดไทย ข้าวเกรียบว่าว เป็นต้น นอกจากของกินอร่อยๆแล้ว ตลาดโอ๊ะป่อยยังมีสินค้าหัตถกรรมท้องถิ่นให้เลือกซื้อเป็นของฝาก เช่น ผ้าทอลายสวยงาม เครื่องจักสานไม้ไผ่ เครื่องประดับทำมือจากวัสดุธรรมชาติ นักท่องเที่ยวสามารถพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้า เรียนรู้ภูมิปัญญาชาวบ้าน และลองทำกิจกรรม DIY ได้อีกด้วย